หาคม 2568 นะครับ ช่วงนี้เวลานี้ก็ 7:15 นาที เดี๋ยวเสร็จภารกิจนี้ก็จะไปทำหน้าที่นะฮะ หน้าที่คือความรับผิดชอบที่ทุกคนได้รับมอบหมายหรือได้ <coughs> บรรจุในหน้าที่ตรงนั้น ตำแหน่งตรงนั้นก็ต้องทำนะครับ ถ้าเราทำเราก็สมบูรณ์ในหน้าที่ ถ้าเราไม่ทำเราก็บกพร่องต่อหน้าที่นะครับ จะเห็นว่าในเรื่องของคุณธรรมเป็นสิ่งที่ควรทำ จริยธรรมเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัตินะครับ คุณผู้ฟังสมาชิกหลายๆคนตอนนี้ได้ยินข่าวนะฮะ แล้วก็ทราบข่าวนะครับ ในเรื่องราวของชายแดนบ้านเรากับเพื่อนบ้าน หรือว่าข่าวของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ในบทบาทของบุคคลที่ควรเคารพสักการะน่าไหว้น่าทักษิณาน่าบูชานะ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ก็หลุดจากตำแหน่ง แล้วก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะฮะ ก็นั่นแหละครับในเรื่องของหน้าที่ทั้งนั้นแหละนะครับ วันนี้วันพระผมก็เลยน้อมนำจิตใจให้ตัวเองรู้สึกเบิกบาน แล้วก็คิดทบทวนอยู่ว่า เอ๊ะ เราเป็นปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยอยู่ในบทบาทหน้าที่ตรงนี้ เราทำตัวเหมือนพระได้ไหมนะเอ๊ะ ได้ไหม ได้ไหมครับ พระทำตัวอย่างไรถึงเป็นผู้ประเสริฐ เป็นที่ควรเคารพนับถือนะฮะ ท่านก็ทำตามหน้าที่ของท่านนั่นแหละนะครับ รักษาศีลนะฮะ ปฏิบัติธรรมนะฮะ กิจของสงฆ์นะก็ว่ากันไป เราเองก็มีหน้าที่ของเรา เราก็มีศีล มีข้อปกติของเราอยู่ 5 ข้อนะ ถ้าทำได้แค่นี้ ผมว่าชีวิตเราก็ปกติสุขนะฮะ 1 ไม่โหดร้าย 2 ไม่มือไว 3 ไม่ใจเร็ว 4 ไม่โกหก พูดเพ้อเจ้อนะฮะ หรือว่าพูดไร้สาระเสียดสีให้ตัวเองดีคนอื่นด้อยค่านะครับ แล้วก็ 5 ก็คือในเรื่องของการ <coughs> ฝึกนะครับ จิตใจให้เข้มแข็งอดทนต่อสิ่งยั่วยุนะครับ การใช้ของมึนเมาเสพสิ่งเสพติดเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท และก็จะเป็นเหตุให้นะครับละเมิดนะครับล่วงเกินต่อศีลข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ตามมานะเราก็ทราบและเข้าใจกัน เอ๊ะ ถ้าเรารู้หลักปฏิบัติแบบนี้ เราก็น่าจะนะฮะรักษาศีลหรือว่าสมาทานศีลได้ในทุกๆวัน นั่นก็คือความตั้งใจนั่นแหละนะครับ วันนี้ไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดนะ ไม่มีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมทางศาสนา ผมก็เลยจะมาทำหน้าที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะฮะในการพูด เขาเรียกอะไร พูดสิ่งที่ดีมีประโยชน์ แล้วก็พูดให้มันเป็น วจีสุจริตหน่อยนะครับ ผมก็เลยจะยกประเด็นของพระคุณเจ้ารูปหนึ่งที่ จังหวัด ลพบุรีว่า เอ๊ะ มีคนถามผมว่าท่านสึกเพราะเหตุอะไร ท่านก็ทำดีมาตลอดนะฮะ แล้วก็เพราะอะไรยังไงแบบไหนนะครับ ทุกคนรู้ข่าวทุกคนทราบ แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็คือทำผิดกฎอาญานั่นแหละนะครับ ก็เลย จับสึกไปนะถูกสึกไปนะครับ ตาม บทบัญญัติคณะสงฆ์ปี 2505 อันนี้เป็นที่ทราบกันดีนะครับ หลายๆคนก็ไปสืบค้นติดตาม ผมก็พูดได้แค่นั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับเราหรอกนะครับ แต่เนื่องจากว่า คนรอบๆข้างผม หรือว่าใครที่นั่งสนทนากันก็มักจะคุยกันว่า เดี๋ยวนี้หาพระดีมากราบมาไหว้ยากนะครับ แล้วก็ไม่ไว้ใจในเรื่องของการทำบุญต่างๆนะครับ ถ้าคิดอย่างตรงไปตรงมานี่ผมว่ามันเป็นโลกธรรมนะ ที่บอกว่าเป็นโลกธรรมก็คือ มีได้มีเสีย มีขึ้นมีลงนะฮะในยุคหนึ่งเนี่ยโอ้โห ท่าน นะฮะ ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมมากนะผมเองก็เคยไปทำบุญที่นั่น แล้วก็เห็นศรัทธาเห็นความตั้งใจ ผมว่าพระ 300,000 กว่าคน นะครับ ผู้นำกี่รัฐบาลนะครับนายกไม่รู้กี่สมัยนะครับ จะมีผลงานมี อะไรเคยทำแบบนั้นมีไหม ผมให้ทำแบบนั้นผมก็ทำไม่ได้เพราะผมไม่มีกำลังทรัพย์ไม่มีกำลังสมอง ไม่มีสติปัญญา แต่ท่านทำ ท่านก็คือที่เป็นข่าวนั่นแหละคงรู้จักกันดีนะฮะ แต่เมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้เป็นไปตาม สภาพของ กฎศีลธรรมกฎธรรมชาตินะกฎหมาย มันมีกฎของมันอยู่กฎเราไว้นี่แหละคือกฎไม่ให้เรา อย่าทำนะ ต้องทำนะเนี่ยก็คือห้ามกับ ให้นั่นแหละนะห้ามก็คือห้ามทำ ผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะแล้วก็วัดจิตใจของเราด้วยแหละว่าเรายังมั่นคงใน ศาสนาที่เรานับถือหรือเปล่า เรายังมีเจตนาที่จะทำความดีให้กับตัวเราเองให้กับสังคมหรือเปล่า ดีส่วนดีเลวส่วนเลวเราไม่ว่ากันแต่ว่าทุกอย่างมันเป็นบทเรียนมันเป็นข้อคิดให้กับเราแล้วก็พูดให้คนอื่น ได้รับฟังในเหตุผลของเรา เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็เป็นเรื่องของเขานะครับอย่างเช่นมีคนถามว่า เดี๋ยวนี้ยังไปทำบุญที่วัดไหม นะผมก็บอกว่ามีโอกาสผมก็ไป แต่คำว่าทำบุญน่ะ มันก็ต้องแยกแยะเอาว่าบุญคืออะไร นะ ศาสนาพุทธก็ต้องทำบุญที่วัด นะอิสลามก็ต้องไปที่สุเหร่า นะ คริสต์ก็ต้องไปที่โบสถ์ใช่ไหมครับมันก็มีสถานที่ ศาสนสถานเท่านั้น ส่วนบุคคลนะมันก็ต้องมีเป็นองค์ประกอบของศาสนาทุกศาสนาอยู่แล้วนะที่ผมพูดแบบนี้นะ นั่นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโต๊ะอิหม่ามหรือเป็นบาทหลวงนั่นก็คือบุคคลที่เราให้ความเคารพนับถือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ นะ ส่วนวัตถุเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับมีโบสถ์มีวิหารมีสุเหร่ามี พระเครื่องมันก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าเพื่อนถามหรือว่า พูดคุยกันในสังคมแล้วเป็นเหตุให้ทะเลาะกันเนี่ยผมว่าอย่าคุยอย่าถามมากกว่า ถ้าถามว่ายังทำบุญที่วัดไหมทำครับ นะ เพราะผมนับถือศาสนาพุทธต้องทำนะฮะแต่ว่าจะทำทุกครั้งหรือเปล่าทุกวันหรือเปล่าทุกวัดหรือเปล่า ทุกโอกาสหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับ กาลเวลาเป็นเครื่องตัดสินดีที่สุด โดยสรุปแล้ว เราก็ยังมั่นคงนะเราก็ยังเชื่อในตถาคตา ยังเชื่อนะความเชื่อนี่แหละมันทำให้เหตุให้คน ยอมทำทุกอย่างยอมให้ทุกอย่าง อย่างที่เราเห็นกัน ในประเด็นที่ผ่านมาว่าโอ้บางคนให้เป็น10 ล้านบางคนให้ใจบางคนให้พื้นที่บางคนให้ทุกอย่าง เป็นเรื่องปกติครับ เพราะอะไรเพราะศาสนาสอนเรื่องการให้อยู่แล้วเรื่องทานอยู่แล้ว ทานคือการให้ นะให้ที่ไม่มีวันหมดคือให้อภัย วันนี้เราต้องให้อภัยกับ ใครบางคนที่เขารู้สึกว่าเขาย่ำแย่ นะเขากำลังอยู่ในสภาวะที่ต้องการกำลังใจ เราก็ต้องให้กันการให้แบบนี้ก็เป็นทานนะให้อภัยทานให้โอกาสเขานะครับวันนี้ผมไม่ได้มานะครับ พูดดีเสร็จตัวให้ช่วยคนอื่นนะแต่พูดถึงว่าวันนี้วันพระเราน่าจะคุยเรื่องดีๆนะเรื่องธรรมะความถูกต้องความดีงามนั่นแหละ แล้วก็มีบางคนผมไปเห็นอยู่ในแชทในข้อความหลายๆสื่อเนาะก็บอกว่า ตอนนี้เวลานี้นะฮะไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะฮะ หมายความว่าไม่อยากจะทำคุณประโยชน์ให้กับคนอื่นคนใดแล้วนะฮะ ผมว่ามันตัดโอกาส ให้ตัวเราเองรู้สึกด้อยค่าหรือว่าไม่มี พื้นที่ชีวิตที่ดีงามเลยหรือนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องมา พูดคุยเล่าสู่กันฟังกับช่องอาจารย์พิมพ์ว่า จริยธรรมก็คือสิ่งที่เราควรประพฤติปฏิบัติ คุณมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำตามหน้าที่ของคุณ ถ้าทำในหน้าที่ ดีงามก็ สุจริตนะครับ ได้รับ ยศรับตำแหน่ง มันก็เป็นโลกธรรมดีๆนะฮะได้ลาภนะถ้าคุณไม่ทำบกพร่องต่อหน้าที่ หรือว่าทุจริตในหน้าที่ มันก็เสียโอกาสเสียเวลานะฮะมันก็เสื่อมลาภนะฮะ เสื่อมยศมันเป็นเรื่องปกตินะเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรา เราเคยเห็นผ่านๆมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงการพระวงการตำรวจ วงการศึกษาวงการกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็มีเป็นเรื่อง ปกติไหม แต่ถ้ามีมากเกินไปในผมว่าผิดปกติแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องมาตรวจสอบจิตใจของตัวเราเองว่าเอ๊ะจิตใจเราปกติไหม ถ้าเราปกติ ที่จะ รักษาชีวิตเรา รักษาชีวิตของคนอื่นของสัตว์อื่น นั่นแหละศีลข้อที่1บรรลุแล้วสำเร็จแล้วนะครับ ปาณาติปาตา ถ้าเราปกติว่าเรา หวงทรัพย์สินของเรา และเราเข้าใจความรู้สึกปกติของคนอื่นว่าเขาก็รัก หวง สมบัติของเขาเช่นเดียวกัน เราก็ไม่ไปรักขโมย นะ สิ่งของของคนอื่น อันนี้พูดเรื่องจริงเลย กล้วยหลังบ้านผมเนี่ย ผมปลูกมาแบบตามยถากรรม แล้วก็กะว่ามันแก่แล้วก็จะเอามากินแล้วก็แบ่งให้กับเพื่อนบ้าน คุณผู้ฟังสมาชิกครับ เมื่อวานนะไปดูนะดูความสัตย์จริงนะครับ มีคนตัดไปแล้วครับ ผมเนี่ยยังคิด ทบทวนอยู่ในใจอะด่าสบถออกมาคนเดียวนะฮะ โจรมันไม่ได้ยินคนที่เอาไปมันไม่รับทราบ แต่หูผมเนี่ย นะได้ยินเต็มๆว่าผมด่าใคร จิตใจผมนึกถึงใคร จนบางคนเดินผ่านไปผ่านมาบอกว่าบ่นอะไรหรือ ก็บ่นให้คนที่มาลักกล้วยผมนี่แหละเนี่ยถ้ามันคิดปกติว่ากล้วยผมนะ กล้วยของผมทรัพย์ของผม นะฮะสินของผมเนี่ยเขาไม่มาลักเขาไม่มาขโมย ในเขาผิดปกติผิดศีลไปแล้ว ถ้าผมไปแจ้งความผมดู กด ดูกล้องวงจรปิดเนี่ย เข้าคุกเข้าตารางได้นะครับข้อหาลักทรัพย์แค่กล้วยไม่ใช่เรื่องกล้วยนะ นี่มันก็ต้องบอกกันนะครับ ถ้าเราปกติว่าเรายัง รักครอบครัวเรายัง ความรักความหวงของคนอื่นนะถ้าเราปกติว่าเราชอบฟังคำดีๆคำที่สุภาพคำที่มีประโยชน์ เราก็ ต้องพูดแบบนี้กับคนอื่นมันก็เป็นเรื่องปกติ นี่เราก็มีศีล 4ข้อที่4สมบูรณ์ นะ และข้อที่5ปกติเราก็อยากจะกินอยากจะดื่มอยากจะเสพอะไรที่มันเกินความจำเป็นบ้างนะโอวัลตินกาแฟกินแล้วมีประโยชน์แต่ถ้าบอกว่าวันหนึ่งอยากจะกินเบียร์อยากจะกินเหล้าอยากจะเสพของมึนเมา นะมันก็ มีสติไหมล่ะ ที่จะเสพมากกว่านั้น หรือว่าลองเพื่อรู้มันก็แล้วแต่ใช่ไหมนะมันก็อยู่บนพื้นฐานความถูกต้องความดีงามศีลข้อที่5ผมก็สมบูรณ์นะ1ไม่มือไวโหดร้ายใจเร็วพูดปดหมดสตินะ นี่เราก็ถูกสอนถูกอบรมมาแบบนี้นะฮะ แต่ทุกวันนี้ที่มันเป็นข่าว นะพระถูกจับสึก ด้วยตำแหน่งอะไรผมว่านับง่ายๆก็อยู่ในศีลห้านี่แหละ เราลองท่านเนี่ย อยู่ในโลกมานานก็อยากบวช ท่านบวชมานานก็อยากมีชีวิตอย่างโลกมันตัดโลกไม่ขาดเราก็ตัดทางธรรมไม่ได้เช่นเดียวกัน นะครับแต่เราก็ต้องรู้ว่าเราอยู่ในจุดไหนอะไรเท่านั้นแหละนะครับ ผมมองเป็นเรื่องปกติของสังคม มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ผมเรื่องปกติของ กฎโลกธรรม8ผมมองว่าเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว นะแล้วก็จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ มันจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับสังคมมันขึ้นอยู่กับกาลเวลาที่เราจะต้องพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ แล้วครับวันนี้ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลก็นับเนื่องในวันนี้วันพระนะก็เลยอยากจะนะครับอบรมจิตใจตัวเองแล้วก็ใช้พื้นที่สื่อตรงนี้นะครับแนะนำสิ่งดีๆว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จีรังหรือว่าปรุงแต่งสร้างขึ้นมา เขาเรียกว่าสังขารสังขารไม่เที่ยง ไอ้ที่บอกว่าไม่เที่ยงก็คือไม่แน่นอนนะฮะไม่แน่นอนเห็นไหมครับ บวชมาตั้งนานไม่คิดว่าจะสึก นะฮะอยู่มาตั้งหลายปีไม่คิดว่าจะตายใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับคำสอนเดียวของพระพุทธเจ้านับลงในอย่าประมาทนะครับวันนี้ขับรถด้วยความไม่ประมาทใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาททุกอย่างก็จะเกิดขึ้นกับสิ่งดีๆตัวเราเองนะครับคิดดีพูดดีทำดีสังคมดีต่างคนต่างให้สังคมน่าอยู่อาจารย์พิมพ์สวัสดีครับ จบแล้วใช่ไหมเนี่ย